มะเร็งเต้านม ความลับที่ไม่ควรเก็บไว้การเผชิญหน้ากับโรคร้ายนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครต้องการแต่การรู้จัก และเข้าใจมันอาจช่วยป้องกันและรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่สำคัญสำหรับสังคมไทยเมื่อ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเปิดโครงการ Princess Collection 2025 ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อสังคม ที่มีเป้าหมายในการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมแต่ที่น่าสนใจคือเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีทรงเผยเรื่องราวส่วนตัวที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนว่าเมื่อ 2 ปีก่อนท่านหญิงได้รับการวินิจฉัยว่ามีมะเร็งเต้านม และได้รับการรักษาที่ศูนย์สิริกิติ์บรมราชชานเพื่อมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ท่านหญิงทรงเล่าถึงอาการและประสบการณ์ในการรักษาที่ผ่านมา ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้ผู้หญิงไทยทั่วประเทศเข้าใจว่าการตรวจหามะเร็งเต้านมอย่างสม่ำเสมอนั้นสำคัญอย่างไร และทำไมการรักษาที่เร็วถึงจะช่วยลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตลงได้อย่างมาก ที่น่าสนใจคือเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรียังทรงเผยเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาโรคร้ายนี้ว่าก่อนเอเชียนเกมที่กวางโจวทานอหญิงได้รับการตรวจพบก้อนเนื้อที่หน้าอกขวาแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรจนกระทั่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมท่านหญิงทรงกล่าวว่า โรคนี้กลัวกำลังใจ โรคนี้กลัวความสุข ซึ่งเป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความสำคัญของการมีกำลังใจ และความสุข ในการรับมือกับโรคร้ายนี้แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมมะเร็งเต้านมถึงเป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อผู้หญิงทุกวัย และทำไมการตรวจหามันอย่างสม่ำเสมอถึงจะช่วยป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้มะเร็งเต้านมเป็นปัญหาสาธารณสุขที่ต้องการความสนใจมากขึ้นในปัจจุบัน คุณเห็น ด้วยหรือไม่ว่าการมีกำลังใจและความสุขเป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับโรคร้ายนี้ มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันเถอะ